ร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับ ตลาดนัดจตุจักร สอง มีนบุรี test ไม่ลงตัวก็ต้องลงตัวใหม่ไปนะครับ ตัวใหม่ขึ้นมา test ต่อนะครับ ก่อนที่จะขายสินค้าหรืออุปกรณ์เนี่ย ต้องนิ่งนะครับเครื่อง มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ต้องปรับกันนะ ชุดน้ำยังเหมือนเดิมนะครับ ชุดน้ำ ตัวปั๊มหม้อต่างๆนะครับ เปลี่ยนตรงบล็อกแล้วก็ชุด ซี พี ยู Mainboard นะครับ อันนี้ยกเป็น Intel เข้ามานะ พร้อมบล็อกใหม่นะครับ อาร์ จี บี เอ็ม ทู เป็น ห้าร้อยกิกนะครับ เป็นของ ดับเบิลยู ดี นะครับ อันนี้เป็นบล็อกของ อี เค นะครับสำหรับตัว เอ เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ นะ Corsair ครับ ตัวนี้ลิงก์ปรับได้นะครับที่ตัว ปรับได้เลยนะที่เมมบอร์ดนะครับเป็นซอฟต์แวร์ เดี๋ยววันนี้เพิ่งลงเสร็จนะฮะ นี่เพิ่งลงเสร็จเดี๋ยวยังไงก็พรุ่งนี้ test เกมอีกทีหนึ่ง ต้อง test ทุกอย่างนะครับประกอบต้อง test ทุกอย่าง ความร้อนความปกติทุกอย่างนะครับของอุปกรณ์นะครับ สนใจสอบถามก็ได้นะครับ ร้านป๋องซุปเปอร์คอมตลาดนัดจตุจักร สอง มีนบุรี ตัวเคส สำหรับ Corsair ตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ผ่านซอฟต์แวร์เช่นกัน นี่ก็ยังไม่ได้ลงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลง test ให้ดูต่อไป เพิ่มเติมเก็บงานนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ทักกันมาได้สนใจ